สวัสดีครับ ต่อไปในหัวข้อ สถานการณ์การผลิตและตลาดสินค้าทุเรียนในกัมพูชานะครับ เเพื่อนบ้านของเราคือกัมพูชานะครับ ก็มีการปลูกทุเรียนเยอะมากๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นข้อมูลจากสำนักพัฒนาตลาดและธุรกิจไทยในต่างประเทศ หนึ่ง กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นผู้ทำข้อมูลนี้นะครับ ในหัวข้อที่หนึ่ง พื้นที่ปลูกทุเรียนในกัมพูชามีทั้งหมดประมาณ ห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า เฮกตาร์ เฮกตาร์หนึ่งก็หก หกไร่เศษนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดจะ หกจุดสอง หรือ หกจุดหก จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะปลูกสองรูปแบบได้แก่หนึ่งปลูกโดยบริษัท พื้นที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เฮกตาร์ ข้อที่สองปลูกโดยเกษตรกร พื้นที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เฮกตาร์ ทีนี้ข้อที่สองผลผลิตและการนำเข้าทุเรียนนะครับ ผลิตในประเทศกัมพูชาเอง สามหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก ตันต่อปี ข้อที่ต่อไปก็คือนำเข้าจากไทย สามถึงสี่พัน ตันต่อปีนะครับ ทีนี้ข้อที่สี่ราคาขายปลีกทุเรียนหมอนทองในประเทศกัมพูชานะครับ ข้อที่หนึ่งถ้าเป็นทุเรียนที่นำเข้าจากไทยราคาต่อกิโลนะครับจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง ถึง เจ็ดจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม ก็เราก็เอาประมาณอ่าสักเอาสามสิบห้าไปคูณอย่างนี้นะครับ สามสิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยประมาณนะครับขึ้นลงไปคูณนะครับ ต่อไปนะครับเขาก็ปลูกในประเทศ อันดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ปลูกที่จังหวัดนะครับพระตะบอง ราคาจะอยู่ เจ็ดจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม อันดับสองก็คือจังหวัดกัมปอตนะครับ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม อันดับที่สามก็คือกัมปงจาม หกจุดเจ็ดห้า ถึง เจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อกิโลกรัม เราจะสังเกตเห็นว่า ทุเรียนที่ราคาดีคือทุเรียนที่มาจากจังหวัดกัมปอต ของกัมพูชาจะได้ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด ยู เอส ต่อกิโล กัมปอตนี่ ก็ เป็นแหล่งที่คล้ายๆจันทบุรี นะครับคือมีภูเขา ใกล้ทะเล เหมือนจันทร์นะครับจันทร์นี่ก็ติดทะเลมีภูเขาสภาพภูมิอากาศกัมปอต นะครับ เหมาะสมมากในการปลูกทุเรียน นะครับ ดังนั้นแล้ว ทุเรียน ของ กัมพูชา จึงปลูกที่จังหวัดกัมปอตเยอะและก็ค่อนข้างจะได้ราคาดี นะครับ ทีนี้ ต่อไปข้อที่ห้า ช่องทางการค้ากับประเทศไทย นะครับ ก็ข้อที่หนึ่งผู้ค้าส่งชาวกัมพูชาจะนำเข้าทุเรียนตามแนวชายแดน นะครับ ข้อที่สอง แล้วเอามาวางขายในตลาดค้าส่งที่กรุงพนมเปญที่เป็นเมืองหลวง นะครับ ข้อที่สาม ผู้ค้าปลีกก็จะมารับซื้อ จากผู้ค้าส่งไปขายต่อยังแหล่งต่างๆทั่วประเทศ ทีนี้ข้อที่หก โอกาสอุปสรรคและข้อเสนอแนะ นะครับ ข้อที่หนึ่ง หกจุดหนึ่ง ทุเรียนสดจากไทยส่งมาที่กัมพูชาได้อย่างรวดเร็ว และค่าขนส่งไม่สูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นก็เพราะว่า ชายแดน จันทบุรีนั้นก็ติดกันกับ ชายแดน กัมพูชา นะครับ ข้อที่สอง ทุเรียนไทยมีรสชาติเป็นที่ชื่นชอบของชาวกัมพูชา นะครับ ข้อที่สาม กัมพูชา มีแผนเพิ่มพื้นที่ปลูกทุเรียนและพัฒนาคุณภาพของสายพันธุ์ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกทุเรียนไทยไปกัมพูชา อันนี้มันก็เป็นของแน่อยู่แล้ว ทุกประเทศเขาก็ต้องพยายาม ลดการนำเข้า พยายามปลูก ในประเทศของตนเอง เพื่อเป็นการ ลดการนำเข้าและสนับสนุนให้เกษตรกร มีรายได้ที่ดี เขาก็มองออก เหมือนที่เรามอง ว่าทุเรียนราคาดี ต้นหนึ่งได้ต้องหลายร้อยกิโล กิโลหนึ่งก็เป็นร้อยบาทมันก็ได้ เป็นหมื่นนะครับ ต่อต้นถ้าปลูกเป็นพันต้นล่ะครับจะได้เท่าไหร่เห็นไหมครับ ต่อปี นะครับ ดังนั้น เราไม่ต้องไปกลัวหรือไม่ต้องไปคิดเยอะเกินเหตุ เพราะอนาคตมันเดายากครับถ้าคุณเอาแต่กลัวมันก็ไม่ได้เดินไปข้างหน้า กลัวก็ด้วยเหตุด้วยผลแต่ ถ้าเราปลูกข้าวหรือทำอย่างอื่นแล้วมัน รายได้มันไม่ดีเราก็ต้องเดินหน้าเรื่องทุเรียนแหละครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ และก็เรื่องของ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายผลไม้ไทย โดยเฉพาะทุเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาและขยายตลาดทุเรียนในกัมพูชาอันนี้ก็ เป็นที่เข้าใจกันได้ว่าการทำการตลาดนั้นนะบางครั้งภาครัฐก็ต้องเข้าไปเป็นตัวชูโรง เป็นสปอนเซอร์ในการจ่ายเงินสนับสนุนหรือว่าทำทุกอย่างเพื่อกระตุ้น ถึงเราจะทำ ทุกปี เราก็อาจจะต้องจัดว่า ปีละสองครั้งได้ไหมช่วงไหนทุเรียนออกเดือนกุมภามีนานี่จัดเลย แล้วช่วงไหนทุเรียนใต้ออกเดือนไหนก็จัดอีกครั้ง เพราะว่าทุเรียนเขาก็จะหมดแต่เรายังมีในภาคใต้ เอาทุเรียนใต้ก็ขนขึ้นไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งจัดบ่อยเท่าไหร่มันก็ยิ่งเป็นผลดีต่อ การ ขายสินค้าของเกษตรกร ในพื้นที่ ทั่วประเทศ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่า ของตลาดสินค้าทุเรียน ในกัมพูชา นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆสมาชิก สวัสดีครับ